อาชีพอย่างผมมันต้องหล่อ ทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบ อ้าว อยู่เลยทุกคน เปล่าครับ ผมไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่นักสืบ แต่ผมเป็น นักต้มตุ๋น
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ทาวเวอร์
ชื่อจริงเหรอ
หน้าตาซ่าๆแบบเนี้ย
หยุด
ลูกค้าผมเอง
พกอาวุธมาหรือเปล่า ชูมือยกชายเสื้อขึ้น สูงอีก
เอ๊ะมันสีเห็นหัวนมแล้วแหละเนี่ย เพี้ยนปะเนี่ยฮะ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน โดนลูกหนี้เบี้ยวหนี้อ่ะ
ลูกหนี้เป็นใคร
แฟนเก่าฉันเอง
เฮ้ยพี่ปล่อยผมเฮ้ยพี่ปล่อยผมปล่อยผมพี่
พี่ปล่อยผมแล้ว
แฟนเก่าเบี้ยวหนี้ คลาสสิก ไอ้เพชรมันชอบหลอกเงินผู้หญิงเออใช้จุดนี้แหละเป็นแต้มต่อ แต่เราต้องหาทีมช่วย คนแรก สาวใหญ่ ลูกไฮโซเสน่ห์แพรว
แคชเชียร์เช็คของเพชรเนี่ยอยู่บนห้อง เดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปเอาเนาะ
ๆสมาชิกแก๊งคนที่สอง พี่ชายพี่เอง ชื่อโจน
โจรภาษาอังกฤษอะเหรอ
โจรภาษาไทยนี่แหละ ขโมยขโจรอ่ะ
คลานตามกันออกมาจาก
น้องโง่มากเลยเนาะที่โดนผู้ชายหลอก
อย่างว่านะ คนอยู่ในสนามจะไปอ่านเกมออกได้ยังไง
แล้วอย่างพี่ ไว้ใจได้ใช่ไหม
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารัก จะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่ไม่เคย